เรื่องของ Dualingo นี่น่าสนใจมากเลยครับ แอปเรียนภาษาที่หลายคนรู้จักกันดี ตอนนี้กำลังเจอสถานการณ์ที่ เอ่อ ค่อนข้างจะแปลกๆอยู่ คือผลประกอบการนี่ดีสุดๆเลยนะ แต่ราคาหุ้นกลับร่วงซะงั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับ คือปมของเรื่องเลย คืออย่างนี้ครับ ในไตรมาส สาม ที่ผ่านมาเนี่ย Dualingo เขาประกาศว่ารายได้โตขึ้น โอ้โห ตั้ง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่แทนที่หุ้นจะพุ่ง กลับกลายเป็นว่ามันดิ่งลงมาทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่ะเนี่ย ผลงานดีขนาดนี้ทำไมคนถึงแห่ไปเทขายหุ้นกันล่ะครับ วันนี้เรามาหาคำตอบกัน โอเค ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่เป็นปัญหาเนี่ย เรามาดูด้านดีๆกันก่อน คือต้องบอกว่าผลประกอบการไตรมาสล่าสุดของเขานี่ มันทุบสถิติจริง ๆ ครับ อย่างแรกเลยนะ เขาทำลายสถิติที่สำคัญมาก มีคนเข้ามาใช้แอปทุกวัน หรือที่เรียกว่า Daily Active Users เนี่ย ทะลุ ห้าสิบ ล้านคนไปแล้วครับ เป็นครั้งแรกเลยนะ ซึ่งสำหรับแอปการศึกษาแล้ว ตัวเลขนี้ถือว่าเยอะมากๆเลย แล้วไม่ใช่แค่ยอดรวมนะ ที่แบบ ว้าว อัตราการเติบโตก็สุดยอดเหมือนกัน คือจำนวนคนใช้ต่อวันเนี่ย มันเพิ่มขึ้นถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว นั่นแปลว่าแอปยังแรงดีไม่มีตกเลย ยังดึงคนใหม่ๆเข้ามาได้ตลอด แต่ที่เจ๋งกว่านั้นอีก คือรายได้มันโตเร็วกว่าจำนวนคนใช้อีกนะ พุ่งขึ้นไปถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนเลย อันนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่า เออ บริษัทเขาเก่งขึ้นนะ ในการทำเงินจากผู้ใช้แต่ละคน ยัง ยังไม่หมดแค่นั้น จำนวนคนที่ยอมจ่ายเงินสมัครสมาชิกก็เพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์รายได้รวมก็ออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดกันไว้ แล้วที่สำคัญเลยนะ คือ Dualingo เนี่ยเขาทำผลงานได้ดีกว่าที่คาดการมาทุกไตรมาสเลยนะ ตั้งแต่เข้าตลาดหุ้นมา ขนาดคุณลุยส์ฟอนอานที่เป็น ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ย เขายังออกมาพูดเองเลยว่า เราผ่านหมุดหมายที่สำคัญมากในไตรมาสนี้ ตอนนี้มีคนกว่า ห้าสิบ ล้านคนแล้วนะที่ใช้ Dualingo ทุกวัน ก็คือเป็นการตอกย้ำภาพความสำเร็จแบบชัดๆเลย เอาล่ะ ทีนี้พอทุกอย่างมันดูดีไปหมดซะทุกอย่างแบบนี้ แล้วทำไมทำไมหุ้นมันถึงร่วงล่ะ ตรงนี้แหละครับ คือจุดหักมุมของเรื่องที่เราจะมาดูกัน ก่อนอื่นเลย เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้เนี่ย เราต้องรู้จักคำคำหนึ่งก่อนครับคำว่า bookings ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันคือตัวเลขที่บอกว่าบริษัทน่าจะมีรายได้จากการสมัครสมาชิกเข้ามาเท่าไหร่ในอนาคต พวกนักลงทุนเขาเลยชอบดูกันมาก เพราะมันเหมือนเป็นการส่องอนาคตของรายได้บริษัทนั่นเอง และนี่แหละครับ ต้นตอของปัญหาทั้งหมดคือ Dualingo เนี่ยเขาคาดการณ์ว่ายอด Bookings ในไตรมาสที่ สี่ ที่จะถึงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สามสิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์ แต่แต่ว่า Wall Street หรือก็คือนักลงทุนเนี่ยเขาคาดหวังไว้สูงกว่านั้น ตั้ง สามร้อยสี่สิบสามจุดหก ล้านแน่ไอช่องว่างตรงนี้แหละ ถึงจะดูไม่เยอะนะ แต่มันสร้างปัญหาใหญ่เลย สรุปง่ายๆก็คือ ตลาดหุ้นเขาไม่ได้สนว่าที่ผ่านมาคุณทำได้ดีแค่ไหน แต่เขาสนว่าอนาคตคุณจะเป็นยังไง แล้วพอการคาดการณ์สำหรับอนาคตอันใกล้นี้ มันออกมาต่ำกว่าที่เขาหวังกันไว้ แค่นั้นก็พอแล้วครับ ที่จะทำให้คนเทขายหุ้นกัน แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะ ทางฝั่ง Dualingo เองเขาก็มีคำอธิบาย ว่าทำไมตัวเลขคาดการณ์มันถึงดูน้อยลง แล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยนะ เป็นความตั้งใจของเขาเลย เป็นแผนกลยุทธ์เลยแหละ คุณ ซี อี โอ ลุยส์วอนอาฮันเนี่ยเขาอธิบายไว้เลยว่า ตอนเนี้ยสมดุลมันกำลังเปลี่ยนไป เราจะหันไปทุ่มเทกับคุณภาพการสอนให้มากขึ้น พูดง่ายๆก็คือ บริษัทกำลังจะเปลี่ยนจุดโฟกัส จากที่เคยเน้นหาเงินระยะสั้น ไปการพัฒนาตัวแอปให้มันดีขึ้นไปอีกในระยะยาว เพราะงั้นวิสัยทัศน์ระยะยาวของเขาเนี่ย มันก็เลยมี สาม ขั้นตอนหลักๆ หนึ่ง คือขยายฐานผู้ใช้ไปเรื่อยๆ ก่อน สอง พอมีคนเยอะแล้วก็มาปรับปรุงคุณภาพการสอนให้มันเจ๋งขึ้น และ สาม พอแอปมันดีจริง คนก็จะอยู่กับเรานานๆ มันก็จะสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนขึ้นมาเอง เป็นแผนที่มองไกลกว่าแค่ตัวเลขในแต่ละไตรมาสเยอะเลย และส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะของแผนนี้ก็คือการเอา เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเข้ามาใช้ในแอป ซึ่งเขาทำได้ดีมากด้วย ตัว ซี อี โอ เองก็พูดอย่างมั่นใจเลยนะว่า เราเป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทที่หาทางทำกำไรจาก เอ ไอ ได้แล้วจริง ๆ คือมันทำเงินให้เราได้จริง ๆ ที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือฟีเจอร์อย่าง Duolingo Max ที่ใช้ เอ ไอ ขั้นสูง แล้วตอนนี้มันก็กลายเป็นแหล่งรายได้ใหม่ของบริษัทไปเรียบร้อย แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคืออะไร คือถึงแม้ว่าจะต้องลงทุนไปเยอะกับพวกฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ๆ พวกนี้เนี่ยนะ แต่อัตรากำไรในไตรมาส สาม ที่ผ่านมา ก็ยังออกมาสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้อีก อันนี้แสดงให้เห็นเลยว่า เขาบริหารจัดการต้นทุนได้เก่งมาก โอเคครับ ทีนี้เราลองถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วมองภาพรวมของเรื่องทั้งหมดนี้กันดีกว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันสรุปได้ง่าย ๆ เลย คือในขณะที่บริษัทกำลังมองไปที่การสร้างคุณค่าระยะยาว แล้วก็ภูมิใจกับผลงานที่เพิ่งทุบสถิติไป แต่ตลาด ตลาดกลับมองแค่เรื่องระยะสั้น มองแค่ว่าการเติบโตในไตรมาสหน้ามันจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ผิดหวังกับตัวเลขคาดการณ์นั้น บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือ สุขภาพจริง ๆ ของบริษัทกับราคาหุ้นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เดินไปทางเดียวกันเป๊ะๆเสมอไปนะ เพราะบางทีตลาดหุ้นก็ตอบสนองกับความคาดหวังระยะสั้น ๆ มากกว่าพื้นฐานของบริษัทที่แข็งแกร่งในระยะยาวซะอีก สุดท้ายนี้ก็เลยมีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า ถ้ามองกันไปยาวๆเลยนะ ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะ ระหว่างบริษัทที่พยายามวิ่งไล่ตามความคาดหวังของตลาดไปเรื่อยๆ ในทุกไตรมาส กับบริษัทที่อาจจะไม่ได้สนใจตัวเลขระยะสั้น แต่กลับมุ่งมั่นที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดออกมาให้ได้